สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมตาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อยากให้คุณตาอัปเดตหน่อยตอนนี้คุณตามีวัวกี่ตัวครับ
มันค่อยได้นับตัวเล็กตัวใหญ่ก็มันจวนจะ70ก็ขาดก็ไม่เท่าไรหรอกตัวเล็กนะไม่ใช่รวม
ครับผม ดูวัวคุณตานะผม
ไม่ใช่มีแต่ตัวไอ้ตัวใหญ่มันไม่ถึงหรอกแก้หมดเลย
ตอนนี้คุณตาเปลี่ยนมาเป็นวัวไล่ทุ่งแบบเต็มระบบแล้วนะครับผม
แก้ดึงออกที่ลูก
ข้างๆนี่ก็จะล้อมลวดใช่ไหมครับตา
ล้อมหน่อยๆกลางคืนไม่ให้มันออก
ครับผม นี่ประหยัดเยอะเลยนะครับผมดูแม่วัวคุณตานะครับผมนี่
นี่ดูดิ
ไซส์ใหญ่ๆก็เยอะเลยนะครับผม
โอ้โหนี่
นี่
แม่นิ่มจะเป็นไอ้นั่นมาอีกแล้วนี่ที่เรือนอีกแล้วนี่
เป็นขี้เรื้อน
ต้องซื้อไอ้นั่นไอ้ ไซบาร์
นี่เขาเกิดจากอะไรครับตา
มันเป็นเชื้อรา มันเป็น
เป็นเชื้อรา
ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ที่กาบผิวหนังเนี่ยมันแรงด้วยมัน เป็นกับตัวมันด้วยตอนนั้นเป็นมาทีงแล้ว
อ๋อ
จ่ายยาก็หายแล้ว
เป็นไปรอบหนึ่งแล้ว
มันพยาธิผิวหนังอ่ะ
เป็นพยาธิผิวหนัง นี่ครับผมวัวคุณตาเต็มเลยนะครับผม
แก้หมดเลยลูกปลดเชือกให้หมด
เชือกพันกันนะครับผม
อ๋อ พอกาแฟ สีมันเหมือนกาแฟก็เลยตั้งชื่อมาในกาแฟ
วัวแบบไหนคุณเลี้ยงไว้ประจำคอกไม่ควรขายครับคุณตา
มันก็ต้องดูอ่ะมัน
เอาแบบในประสบการณ์ของคุณตาเลยก็ได้ครับ
ก็นั่นนะแม่สาวก็ต้องมันคลอดลูกแรก ออกมาลูกสวย
ครับ
ให้นมดีนิสัยดีเราก็ควรเก็บไว้
ครับผม
แล้วก็มันให้ลูกทีอ่ะปีละตัวอย่างเงี้ย ตาดูแล้วบางคนก็ว่านม5 เต้าก็เลี้ยงไม่ได้
ครับ
ตาก็ว่าไม่เห็นเป็นไรนอกจาก2 เต้าแหละมันไม่ครบ
ครับ
แล้วน้อย นมไม่พอกินอ่ะ
ครับผม
มันจะ5-6 เต้ามันก็ไม่เห็นเป็นไรลักษณะวัวก็ให้มันให้ลูกสม่ำเสมอ แม่อ้วนกินหญ้าไม่เลือกก็ใช้ได้เลยนะ
แม่อ้วนกินหญ้าไม่เลือก
ไอ้สีมันไม่จำเป็นหรอกสมัยนี้เขาไม่ได้เน้นสี
ครับผม
ให้แต่เนื้อดีเขาเอาหมดแหละ
หายเนื้อดี
แน่นิสัยดีอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยขณะนี้เราก็เก็บทำแม่วัวได้เนี่ย
ครับผมแล้วอย่างนิสัยอะไรสำคัญไหมตาวั
เอาวัวบางตัวมันตื่น
วบางตัวมันตื่น
จับก็ไม่ได้
ครับ
มาใกล้ก็ไม่ได้
มันเป็นพันธุกรรมเลยไหมนิสัย
เป็นกับพัน
เป็นกับพันธุ์ด้วยนะครับผม
ก็เนี่ยแม่เนี่ยตาดูจะกลัวจะโดนท้องแล้วยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีแต่กลัวทองแล้ว
ก็กลัวท้องกลัวโดนข่มขืนน่ะ
<laughs> ครับผม
วัวสมัยเนี่ยมันมีประจำเดือนแต่เล็กแหละ
ครับ
7-8 เดือนมันมีเมือกออกแล้ว มันไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับ
เนี่ย ลูกวัวลูกไอ้แดงอะไรเนี่ย
ฝั่งนี้ลุยแดง ครับผมอยากให้คุณตาให้ข้อคิดกับมือใหม่หน่อยช่วงนี้คนเลิกเลี้ยงวัวเยอะเหลือเกินครับคุณตา
เป็นไงเลิกเลี้ยง
ใช่ครับ
ก็คนเราก็อย่างนี้แหละพลากระแสวัวถูกนิดนึงก็หยุดแล้ว
ครับผม
ก็เหมือนเลี้ยงหมูอ่ะ พอหมูถูก คนก็หยุดหมด
ครับผม
พอหมูมันจะถูก2 ปีแพง1 ปี
ครับผม
พอหมูแพง ตัวเองเริ่มพากันเลี้ยงเต็มไปหมด อ้าวพอเลี้ยงทุกบ้านหมูถูกอีกแล้ว
ครับ
อ้าวขาย
อันนี้มันเป็นกลไกเลย
ก็มันกลไกอ่ะแต่ฟาร์มเขาอ่ะตอนหมูถูก เขายิ่งซื้อหมูเลี้ยง
ครับ
พอตัวเองไม่เลี้ยง ตัวเองหมดเหลือแต่ของเขาเห็นไหมเขาก็ขึ้นราคาได้
แล้ววัวละตาเป็นเหมือนกันไหม
วัวก็เหมือนกันถ้าตลาดมันปิดอย่างเงี้ย มันไม่มีใครฮือฮาแค่ 2-3 ปีแหละ
2-3 ปี
พอวัว3 ปี มันจะถูก1 ปี
ครับ
พอถูกปุ๊บ ไม่มีคนเลี้ยง วัวขาดตลาดเนาะ
ครับผม
ไอ้ มันแพง1 ปี พอวัวแพงปุ๊บคนเริ่มซื้อมาเลี้ยง พอซื้อเลี้ยงวัวมันออกบ้านละตัว2 ตัวมันก็เต็มไปหมดอีกเหมือนเดิม
ครับผม
เอาถูกอีกแล้วอันเนี้ยขนาดเนี้ย
ครับผมอันนี้ลูกวัวนะผม
ลูกวัวนี่ 4-5 เดือนมั่งเนี่ย
ครับผม
ถ้าตอนมันแพงอ่ะ
ครับ
25,000เขาไม่ขายหรอก
ครับผม
และทรงเนี้ยถ้าตาไปเจอแม่มันพ่อมันแหละ25,000ก็ซื้อเก็บไว้เลี้ยงขยายสายพันธุ์
ครับผม
เพราะเนี่ยตัวนี้มันสวยเนี่ย เนี่ยดูท้ายเธอดีจิ๋มดี
ครับ
เราต้องเอาจิ๋มดำ
ต้องเอาจิ้มดำเพราะอะไรครับตา
ก็ว่ามันลักษณะมันให้ลูกดีหางเหิงก็ดูขาคือ อันนี้ถ้าเป็นคนเรียกวัวโบ๊ทก็ดูดินี่
ครับผม
ขาดำหูดำ
ครับ
หางดำ
ครับ หลานคุณตามาแล้วนะครับผม
อ้าม หนูลองพาโอมขี่รถไปเลาะเลาะด้วยแม่เขา
อยากให้ตาพาดูลักษณะวัวที่ตาชอบหน่อย
วัวเลี้ยงแม่วัวก็อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ชอบอย่างนี้แหละยังแพงตัง
เนี่ย
ออกมาแต่ละตัวก็ได้เงินเลย
ตาชอบวัวแบบนี้นะครับผม
นี่แหละนี่
นี่แต่มันแพงตังใช่ไหมตา
เอาก็แพงตังกับวัวสวยอะดู
ครับ
เนี่ยดูท้ายเชยใหญ่
ท้ายเธอใหญ่
นี่ถามว่าดีไหมมันดีหมดแล้วแต่มันเสียหางเล็กนิดหนึ่ง
เสียหางเล็กนิดนึง
นี่หางมันน้อยหนึ่ง
ครับผม
เพราะ ตำราเขาบอกซื้อวัวให้ดูหางเนาะ
อ๋อซื้อวัวให้ดูหาง
ก็เหมือนเขา <laughs> ซื้อวัวให้ดูหาง
ครับผม
ดูนางให้ดูแม่
ดูนางให้ดูแม่
อ้าวก็แม่ไม่ดีลูกมันเลวเลย
ครับผม
เนี่ย ซื้อวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ดูให้แน่ดูถึงยายมันอีกเนาะ
ดูให้แน่ดูถึงยายเลย
ต้องดูตามตำรานะแน่ นี่แม่นี่สวยไหมนี่ดู
ครับผม
ตอนนั้นน่ะที่เขาให้170,000อ่ะแม่ลูกอ่ะ
ครับผม
แต่ผมไม่ขาย มันออกลูกปีละตัวนี่ก็จะออกอีกแล้ว
ครับผม
ออกเมษา ประมาณวันที่10 พฤษภา
อันนี้ตาทับตัวไหนไว้ครับ
อันนี้ทับไอ้แดง
ทับไปแดงไว้
ไอ้แดงเนี่ยมันให้ลูกสวยแหละแต่ว่าเพียงแต่ตาแยกเพศไม่ได้
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันตัวผู้ตัวเมีย แต่ถ้ามันได้ตัวเมียเยอะแล้วตาก็จะทับใจแดงมันได้โครงสร้างไงลูกกระทบ
ลักษณะตาดูยังไงบ้างตาชอบความลึกชอบอะไร
ก็ดู ลายท้ายสวยหมด
ครับ
เขาหน้าตาสะอาดไม่บุ่มบามแล้วก็แน่ นมก็พอดี
ครับ
แล้วก็หางเสียอย่างเดียวหางเรียวไปหน่อยถ้าคนเลี้ยงไม่เป็นนี่โอ้ เงบเลย
ถ้าวัวนมยาวคือจะคลอดลูกนมใหญ่แน่นอน
คอก็ใหญ่แน่ๆวัวเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เชื่องจนเกินไปแต่ทางเล่นมันทุกวันทุกวันก็เชื่อง
ครับ ครับ
เนี่ยนมมันไม่ใหญ่ไม่ แล้วดู มันจะ ขนเขาก็จะละเอียดลักษณะวัวมันสี่เหลี่ยมอ่ะมันลึก
ครับผม
ก็ไอ้วัวที่เขาขายเงินแสนได้อ่ะแม่นี่ ถ้าจี้เขาเนาะ ถ้าทำเขาปุ๊บหัวมันจะโนเนาะ
ครับ
มันก็จะเป็นวัวเอฟนี่ทับพ่อดีๆออกมาเดี๋ยวก็จะเจอสวยสักตัวหนึ่งแยกเพศเรื่อยๆตอนนี้จะแยกแต่เพศเลยเพราะมันเพิ่งลูกสองเนี่ย
ครับผม ครับผม
ตายก็ใหญ่กกหางก็ใหญ่แม่นี่มันเป็นลูกกระทบเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กัน
โครงมันใหญ่ดีแล้ว
โค้งมันใหญ่ดีแล้ว
นี่มันโครงสร้างมันใหญ่มากๆเลย
ครับผม
ดีแล้วแหละเนี่ย แต่ว่ากินหญ้ายากดูสิมันกินเนิบๆมันกินไม่เยอะ
กินหญ้ายาก เขาบอกว่าวัวปากเล็กไม่เกี่ยวไหมตา
มันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวหรอกตาเนาะ
เห็นใน โกเบดูไอ้แม่นั่นเองกัดโอ้ปากเล็กแต่กินแรง
ครับผม เพราะว่ามันอยู่ที่ลักษณะนิสัยการกินแหละ
มันสายพันธุ์นี้มันกินอย่างนี้แหละ
ครับผม
มันวัวขุนนาง
วัวคุณนาง
วัวแบบยังไงเจ้าสำอางอ่ะ
อ๋อ
วัวไม่ค่อยสบุกสบันอ่ะ
ครับผม
วัวถ้าคนก็ชอบแต่งตัว ชูคอนะ
ครับผม
นู่ถ้าวัวกินหญ้านู่น นู่น
อย่างแม่ดำ
แม่ดำแม่ขาวนั่นกิน
ครับผม
แต่เนี่ยมันถามว่า <laughs> อย่างนั้น มันแก่แล้วแต่ก่อนสวย
ครับผมเท่าที่ตาเลี้ยงวัวมา วัวตัวไหนมีลูกเยอะที่สุดมีถึงกี่ตัวครับตา
มี22ตัว
โอ้
เนี่ยลูกหลานมันก็มีอยู่นะจนมันล้มอ่ะ
จนมันล้มเองเลย
คลอดจนฟันเหี้ยนหมด
ฟันเหี้ยนหมด
ฟันไม่มี
ครับผม
ฟันมันเหี้ยนเหมือนคนฟันเหี้ยนอ่ะ
ครับผม วัวดีไม่ดีคืออยู่ที่ผลผลิตเลยนะครับผม
ก็แม่นั้นมองปีละตัวปีละตัวลูกแต่ละตัวสวย
ครับเราเลี้ยงวัวเพื่อเอาลูกนะครับผม
ก็บางตัวตัวใหญ่ให้นมไม่ดี
ครับ
อย่างแม่นู่นแม่อย่างนั้นเห็นไหม
ไกลๆนู่นครับผม
แม่ดำโอ้ตอนมันท้องสวยเนี่ยอ้วนมันก็ งามอ่ะ
งามเลย
ตอนมันออกลูกลูกกินนมแล้ว มันกินหญ้าเลือกไง
ครับ
มันกินน้อย นี่ยังแม่เนี่ยต้องช่วยเลี้ยงเลยเนี่ย
แม่นี้ใช่ไหมตาแม่ใหญ่นี้ใช่ไหม
ก็ค่อยดูเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าเขาเลี้ยงแต่ ไอ้อะไรอ่ะหญ้าบดนีเปียน่ะ
อ๋อ
วัววันนั้นเจอเจ้าของเขามาขายมีดอ่ะ
ครับ
ขาย พวก จอบเสียมอ่ะ
ครับผม
เขามาจอดรถข้างบ้านเขาลงไปดูวัวอ้าวเขาบอกวัวผมเนี่ย
อ๋อ
เขาขายมา
ครับ
คนก็ซื้อมาขายตลาดตาก็ซื้อจากตลาดเนี่ยไอ้นมใหญ่ แต่ตาไม่กลัวแล้วใหญ่ก็เดี๋ยวจับให้กินไม่กี่ครั้ง
ครับผม
ก็ดูวัวมันใหญ่ขนาดท้อง8 เดือน9 เดือนแล้วแต่ถ้าเราเลี้ยงไว้ดูเล่นซื้ออย่างนี้แหละดี ไม่จูงแล้วมันใหญ่กว่าเขาอ่ะ
เลี้ยงไว้ดูเล่น
เอาก็เลี้ยงไว้ดูเล่นอ่ะ
ครับผม
เนี่ยตาเลี้ยงวัวนะ ตาไม่ได้เป็นเน้น เลี้ยงไม่ได้เงินตาก็คิดเลี้ยงเฉยๆ
ครับผม
เลี้ยงไปก็ให้ลูกหลานเลี้ยงต่อแต่ถามว่า ถ้าเดือดร้อนเงินขายตัวหนึ่งก็ได้10,000 20,000นะเนาะ
ครับ
แต่ว่ามัน ทุกวันน่ะ มันขายยากอย่างว่าแหละ เนี่ยเลี้ยงอาศัยได้ตัวผู้ก็ขุน
ครับผม
ตัวเมียก็เก็บไว้ไป
นี่
เพราะตอนนี้ขาย เราจะขายถูกแบบแต่ก่อน ขายถูกๆเราก็เสียดายไปหาซื้อยากอ่ะ
ครับ คอยดูนะครับผมตัวนี้ผสมไว้ 3,800 ใช่ไหมตา
3,800
นะ
แต่มีเขาสม เป็นหลอดเป็นหมื่นก็มี
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันแบบไหน เรา
อันนี้คือลองดูก่อน
ลองดูเราก็นี่เสียงอันนี้ที่กล้านี่คือสายวัวประกวดเขาอ่ะ ไอ้เจ้าที่เขาเอาน้ำเชื้อมาเนี่ยพอทับเสร็จ
ครับ
เขามีแต่ออกประกวดนะ แต่นี่เราเห็นแม่นี่ มันหูยาวหน่อยแล้วใส่ลูก ไอ้หูสั้นเผื่อมันจะออกมากลางๆสวยเดี๋ยวค่อยดูลูกมัน
อันนี้คือการบีดวัวของคุณตานะครับผม
เราก็ศึกษาไปอย่างนั้นเนี่ย
ครับ ประมาณนี้ โอเค
วัวนี่ถ้าขุนมันอ้วนกันนี่มันใหญ่
โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ
ดูท้ายดินี่
ตัวนี้160ได้อยู่ครับผม
ไม่รู้ไม่เคยวัดแต่ว่า
ครับผมแต่ใหญ่มาก
นี่ ดู
เกือบเท่าหัวตานะครับ
เนี่ย หลังมันน่ะซองหนึ่งพอดี
ครับ
แต่วัวน่ะหลังซองหนึ่งนี่หายาก
ตาบอกว่าอะไรการวัดขนาดวัววัดยังไงนะตา
วันนี้ถ้าซื้อไม่เป็นดูสายตาไม่ได้ทำกรรมอย่างนี้
ครับ
ให้มันสุดมืออย่างนี้โอ้โหทำมันอ้วนมันก็ใหญ่แล้ว
นี่
แล้วถ้าจะวัดไอ้ดูความสูงอ่ะ
อันนี้คือสูตรของคุณตานะครับผม
มันโต ไม่ใช่สู้เรามันเรื่องจริงอ่ะ
<laughs>
เนี่ยถ้าจะดูว่ามันหมดสูงแล้ว
เดี๋ยวตาเดี๋ยวหนึ่ง
นี่
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ FC ดูอีกทีนะครับผม
ตัวนี้นะแน่คอยดูเด้อ
ตาวัดใหม่หน่อยตา นี่คือการวัดความสูง
นี่ตัวนี้มันยังสูงอีกแค่นี้อีกอ่ะ
ครับ
เพราะวัวเพิ่งจะลูก 2-3 ตัวเอง เนี่ยเห็นไหมพอมันสูงเท่านี้มันก็จะเท่านี้
ครับ
นี่ วัวพอเท่านี้มันจะหมดสูงแล้วมันเสมอหน้าเสมอหลังอ่ะแล้วก็ไปวัดดูแม่แก่ๆนะแม่แก่ๆไม่โตแล้วเสมอแล้ว
FC ลองวัดวัวดูที่บ้านก็ได้นะครับผม
เอาไปวัดเลย วัดจากข้อนั้นอ่ะ แล้วก็ดูฟัน ถ้าฟันหัก2 ซี่ แสดงว่า2 ปีครึ่ง
ครับ
เพิ่งจะ2 ปี ถ้าหัก6 ซี่ ไอ้ถ้าหัก4 ซี่ก็3 ปีครึ่ง ดูไปเลย
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
ขอบโอม
ขอบคุณครับผม